แผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาประจำปี 2567 ถึง 2570 กลุ่มที่ 19 รายงานระยะที่ 3 ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา หลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา การพัฒนาคุณภาพของการศึกษาในสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ระยะที่มีสภาวะการของการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ การเมือง สังคม เทคโนโลยี มีความซับซ้อนมากขึ้น ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรในสถานศึกษาจึงต้องร่วมมือกันกำหนดแนวทาง กระบวนการ และเครื่องมือในการบริหารจัดการการศึกษาให้มีความหลากหลาย มีการขับเคลื่อน มีการพัฒนายุทธศาสตร์ จะก่อให้เกิดคุณค่าตามเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้ วัตถุประสงค์ของการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 1. เพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษานำหลักสูตรฐานสมรรถนะไปสู่การปฏิบัติอย่างเต็มรูปแบบ 2. เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนได้ค้นพบพรสวรรค์ความสนใจ 3. เพื่อพัฒนาและบูรณาการกระบวนการจัดการเรียนรู้ 4. เพื่อพัฒนาทักษะดิจิทัลและภาษาคอมพิวเตอร์ 5. เพื่อพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ 6. เพื่อจัดการเรียนรู้ตามความสนใจรายบุคคล ภายในปีการศึกษา 2570 โรงเรียน BB 19 เป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศตามมาตรฐานสากล ด้านวิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิต ด้วยศาสตร์พระราชา พันธกิจ 1. การจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของมนุษย์ และพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. สร้างโอกาสให้นักเรียนทุกคนในทุกช่วงวัยได้รับการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ครอบคลุมหลักสูตรสถานศึกษา 3. จัดการศึกษาที่หลากหลายให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของผู้เรียนแต่ละกลุ่ม 4. พัฒนานักเรียนให้มีความสามารถและความเป็นเลิศทางวิชาการ วิชาชีพ วิชาชีวิตตามบริบทของโรงเรียน โดยใช้สื่อเทคโนโลยีทางการศึกษา จัดการเรียนรู้ และการบริหารจัดการ 5. พัฒนาครูและบุคลากรทุกฝ่ายให้มีความรู้ความสามารถ ทักษะในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพ ประสิทธิภาพแบบมืออาชีพ ตามความต้องการของโรงเรียน 6. พัฒนานักเรียนและระบบการบริหารจัดการสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย และการจัดการศึกษาเพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป้าประสงค์ 1. นักเรียนทุกระดับการศึกษามีความรักในสถาบันหลักของชาติ และยึดมั่นการปกครองระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เป็นพลเมืองที่รู้สิทธิและหน้าที่อย่างมีความรับผิดชอบ มีจิตสาธารณะ มีความรักและความภูมิใจในความเป็นไทย 2. นักเรียนทุกระดับการศึกษาได้รับโอกาสทางการศึกษาที่เสมอภาค มีคุณภาพตามมาตรฐานสอดคล้องกับศักยภาพ ให้เป็นผู้มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 3. เด็กกลุ่มเสี่ยงที่จะออกจากระบบการศึกษา เด็กตกหล่น และเด็กออกกลางคัน ได้รับการช่วยเหลือให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน การนำแผนคุณภาพการศึกษานำไปใช้สู่การปฏิบัติ กลยุทธ์ที่ 1 เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชากรวัยเรียนทุกคน โดยมีการสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐาน ดูแลส่งเสริมการเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาของผู้เรียน เพิ่มโอกาสการเข้าถึงสถานศึกษาที่มีคุณภาพทุกพื้นที่ กลยุทธ์ที่ 2 ยกระดับคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 โดยการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน พัฒนาคุณภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา และหลักสูตรอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง กลยุทธ์ที่ 3 เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการทางการศึกษา โดยโรงเรียนมีการนำระบบข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีระบบการบริหารจัดการที่ได้มาตรฐาน โรงเรียนมีการบริหารงบประมาณที่มีประสิทธิภาพและเหมาะสมกับบริบท โรงเรียนมีการบริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพเหมาะสมกับบริบท โรงเรียนมีการพัฒนาการบริหารจัดการและการมีส่วนร่วมที่มีประสิทธิภาพเหมาะสมกับบริบท กลยุทธ์ที่ 4 ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้นักเรียนมีความปลอดภัยจากภัยทุกรูปแบบ โดยโรงเรียนสนับสนุนพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับภัยรูปแบบต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อความปลอดภัยในการดำเนินชีวิต เพื่อสามารถดำเนินชีวิตในวิถีใหม่ และชีวิตวิถีถัดไปได้อย่างถูกต้อง โรงเรียนพัฒนาระบบกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับความปลอดภัย และพร้อมที่จะปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง โดยเปิดให้มีช่องทางการร้องเรียนหรือแจ้งเหตุให้กับผู้เรียน ผู้ปกครอง ครู เพื่อสื่อสารกับโรงเรียนได้โดยตรง การกำกับติดตามประเมินและรายงานแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การนำแผนสู่การปฏิบัติ 1. ผู้บริหารโรงเรียนผลักดันให้มีการดำเนินงานตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพและสม่ำเสมอ 2. โรงเรียนจัดทำแผนระยะกลางและจัดทำแผนปฏิบัติการ และเพื่อดำเนินการตามแผน มีการกำกับติดตามประเมินคุณภาพ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้ประสบผลสำเร็จตามที่มุ่งหวังไว้ 3. เร่งรัดให้หน่วยงานดำเนินงาน เพื่อเผยแพร่และเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสาระสำคัญของแผน ให้ครูและบุคลากรที่เกี่ยวข้องได้ทราบ ได้มีส่วนร่วม และให้การสนับสนุนอย่างกว้างขวาง เพื่อให้การนำแผนสู่การปฏิบัติเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดความเป็นปึกแผ่นต่อเนื่อง รูปแบบแนวคิดการบริหารโรงเรียนให้บรรลุความสำเร็จ เพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 โดยใช้ SPDRE Model และมีขั้นตอนกระบวนการดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 การศึกษาสภาพปัญหา S Scanning วิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน เอกสารเกี่ยวกับสิ่งที่คาดหวังและสภาพจริงที่ปรากฏ ขั้นตอนที่ 2 การวางแผน P Planning ให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบันและความต้องการของผู้ที่เกี่ยวข้อง สร้างและพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียน ขั้นตอนที่ 3 ดำเนินการ D Doing โดยการดำเนินงานตามกระบวนการต่างๆ ตามกรอบการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ขั้นตอนที่ 4 สร้างเสริมกำลังใจ R Reinforcing โดยการให้คำปรึกษาแนะนำ จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้ขวัญกำลังใจในการดำเนินงานของนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษา ขั้นตอนที่ 5 ประเมินผล E Evaluation การใช้รูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนเพื่อพัฒนาสมรรถนะและทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 อาทิเช่น คุณลักษณะและทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 สมรรถนะการจัดการเรียนรู้เพื่อคุณลักษณะและทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ความพึงพอใจของครู คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นักเรียนและผู้ปกครองที่มีต่อการดำเนินงานตามรูปแบบของการบริหารจัดการโรงเรียน เพื่อเสริมสร้างคุณลักษณะและทักษะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ขอขอบพระคุณหน่วยพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ที่ได้ให้โอกาสกลุ่มผู้พัฒนากลุ่ม 19 ได้นำเสนอแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ขอขอบพระคุณค่ะ